ห้ามบวชบุรุษผู้ถูกเฆี่ยนด้วยหวาย ก็โดยสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งถูกลงอาญาเฆี่ยนด้วยหวาย บวชในสำนัก ภิกขุ ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร จึงให้บุรุษผู้ถูกลงอาญาเฆี่ยนด้วยหวายบวชเล่า ภิกขุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดารับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้ถูกลงอาญาเฆี่ยนด้วยหวาย ภิกขุไม่พึงให้บวช รูปใดให้บวชต้องอาบัติทุกกฎ ห้ามบวชบุรุษผู้ถูกสักหมายโทษ ก็โดยในสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งถูกลงอาญาสักหมายโทษ บวชในสำนักภิกขุ ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร จึงให้บุรุษผู้ถูกลงอาญาสักหมายโทษบวชเล่า ภิกขุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดามีรับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้ถูกลงอาญาสักหมายโทษ ภิกขุไม่พึงให้บวช รูปใดให้บวชต้องอาบัติทุกกฎ ห้ามบวชทาส ก็โดยในสมัยนั้นแล ทาสคนหนึ่งหนีไปบวชในสำนักภิกขุ พวกเจ้านายพบเข้าจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกขุรูปนี้คือทาสของพวกเราคนนั้น ถ้ากระไรพวกเราจงจับมัน เจ้านายบางพวกพูดทัดทานอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้พูดเช่นนี้ เพราะพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราช ได้ทรงมีพระบรมราชานุญาตไว้ว่า กุลบุตรเหล่าใดบวชในสำนัก พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร กุลบุตรเหล่านั้นใครๆจะทำอะไรไม่ได้ เพราะธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้มิใช่ผู้หลบปลีกภัย ใครๆจะทำอะไรไม่ได้ แต่ไฉนจึงให้ทาสบวชเล่า ภิกขุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระศาสดาจึงรับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย คนเป็นทาสภิกขุไม่พึงให้บวช รูปใดให้บวชต้องอาบัติทุกกฎ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ